สวัสดีค่ะวันนี้วิ่ง
พี่พีมาทำอะไรคะ
มาทะเล
มาทะเล อุ้ย kin สวัสดีสวยจังเลยนะ อุ้ยนี่ใส่ชุดอะไรมาเอ่ย ไปว่ายน้ำเหรอคะ
ต้นน้ำ
พี่พิมพ์ไหน
อาจจะ
โอ้โห อะไรเนี่ย
ห้าสิบ
แบงค์ห้าร้อยได้ไหมคะ
เอาเดี๋ยว
พี่พิมพ์ซื้อนี้เหรอคะ โอ้โห ตื่นเต้นจังเลย
ค่ะ ไม่ต้องใส่รองเท้าแล้วก็ได้
ได้ค่ะอ่ะแล้วพี่พิมพ์มาเที่ยวเนื่องในวันอะไรคะเนี่ย วันอะไร
วัน
วันอะไรคะ วันเกิดเหรอ
เนี่ยป๊าแม่แกะให้หน่อย
อ่ะเดี๋ยวแม่ kin โห สนุกไหมลูก ฮะ
แม่ปลุกแม่ปลุกหอย
เปลือกหอย โอเคค่ะ พี่พิมพ์จะเก็บเปลือกหอยไปไหนคะ
ไปดู
เฮ้ย kin ตื่นเต้นจังเลยนะ ฮะ
แม่
โอ้โหเล่นผิดวิธีอีกแล้ว
แม่จับให้ ป๊าป๊าแกะให้หน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
แบตจะหมดไงถ้าเป็นความหมายถ้าต่ำกว่าสิบอ่ะ
kin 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 โยนไม่ถูกแล้ว kin kin เอาที่ตักมาตักลูก โอ้โห มาเที่ยวทะเลสนุกจังเลย มีตัวอะไรมั่งเนี่ยพี่พิมพ์ พี่พิมพ์มีตัวอะไรมั่งลูก โอ้ยอย่าไปโยนพี่พิมพ์อย่างนั้นลูก เฮ้ย มาตักตรงนี้พิมพ์มาตักตรงนี้ค่ะ
อือหือต้องไป
เลื่อนมาหน่อย
kin คะเอา kin นี่ตัวอะไรลูกปูเหรอ ว้าว kin อย่างนี้ kin ตักแบบนี้ลูกนี่ไง ที่ตักใส่แบบนี้ไง
พี่จะทำไปแล้ว
นี่ไงที่ตัก kin ที่ตักอย่างนี้ที่ตัก นี่ kin
เดี๋ยววิ่งไปใส่น้ำแป๊บ
นี่ kin ที่ตักอย่างนี้
ไปใส่น้ำแป๊บไปใส่น้ำแป๊บนึงนะ
เฮ้ยพี่พิมพ์
เล่นแป๊บเดียวพอ
kin นี่ตักพิมพ์นี่ไงที่ตักลูก
แม่
เจอแล้ว
แม่พี่ขอนี้หน่อยพี่ขอหน่อย
ไม่แม่จะบอกให้ว่าพี่พิมพ์อาจจะต้องตักใส่อันนี้ลูก นี่ตักใส่อันนี้แล้วก็ให้มันเปียกแล้วก็
แม่ขอ
นี่ไงแล้วก็คว่ำมาเป็นรูปไงลูก
ทำขวดได้นะ
อุ้ยโอ้โหขุดได้เลยเหรอ
เออ
กินลงมาไหมไหม
หนาวลูกเดี๋ยวไม่สบาย อากาศเย็นจังวันนี้
เฮ้ย
มามาเดินมา เดินมาดิ
เฮ้ย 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 หนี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 
ไปเล่นทะเลกับป๊าป๊ากัน
หนาวนะพิมพ์ หนาวไหมลูก หนาวนะพิมพ์ พิมพ์มันหนาว
หนาวจริงๆเข็มก็เข็ม
เย็นนะคะ โอ้โห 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 หวานเลยเหรอ โอ้โห อารมณ์ดีจังเลยนะ โอ้โหโอ้โหวันเกิดปีนี้อารมณ์ดีพี่พีวันนี้กี่ขวบแล้วลูก
ห้า
ไหนทำมือด้วย ห้าขวบค่ะมาทะเลนะวันนี้ห้าขวบแล้ว แล้วพรุ่งนี้พาแม่ไปเลี้ยงอะไรคะ
ไม่รู้
เฮ้ยได้ยังไง
เปลือกหอยไม่กิน
แค่
เปลือกหอย
kin มีปูไหมลูกดูปูสิมีปูป่ะ
เปลือกหอย เปลือกหอย ขุดดิขุดขุด
โอ้โหสนุกสนานเลยนะเด็กๆ โหยอารมณ์ดีจังเลยนะแหมเล่นทะเลแล้วก็ร้องเพลงไปด้วยเหรอคะเพลงอะไรคะ อันนี้ทำเป็นรูปอะไรคะลูก พี่พรีมทำเป็นรูปอะไรคะ
ไม่รู้ค่ะ
เออแล้วลูกก็คว่ำแบบนั้นแหละเอาลูกต้องทำให้มันแน่นๆเฮ้ยมาแล้วหรือทำเป็น
ไม่ได้ อะไม่เป็น
หรือว่าจะทำเป็นปราสาท
พ่อเป็นแบบ
ลูกเอาน้ำเปียกๆสิแล้วก็อัด อัดเข้าไปไง
ขอได้นะ ว่า
ทำอะไรลูก
พี่จะทำเป็น พี่จะ
อ๋อทำให้มันเปียกแล้วลูกจะได้อัดเหรอ
ใช่
อ๋อแหมลูกก็หยิบเอาทรายตรงนู้นก็ได้ อ๋อ
เอาเป็นรูปบทก่อน
อ๋อแล้วลูกก็จะอัดหอยแล้วก็มาคว่ำเป็นลูกเปลือกหอยเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
โอเคนู่นที่ตักสิคะลูกที่ตักก็มี นี่ไงสีม่วงอ่ะ โอ้โหกินเทน้ำเหรอลูก อุ้ยเอาไปไหนอ่ะโอ้ เทใส่ตัวเองทำไมครับ หนาวนะครับวันนี้หนาวนะครับ
นี่ขุดอันเยอะเลยอะ เยอะเลยแล้วเนอะ
โอ๊ยป๊าป๊าไม่เห็นป๊าป๊า
<laughs>
ป๊าป๊า
ปีมันเกิดปีนี้สนุกไหมคะลูก
สนุกค่ะ
หรอโอ้โหตื่นเต้นจังเลยนะ แล้วได้อะไรเนี่ยถังเลยเหรอได้ถังได้บล็อกทรายเลยเหรอคะ
ค่ะ
โอ้โห น่าสนุกจริงๆเป็นพี่พรีมเนี่ย ไหนดูสิดูเด็กหน้าตาตื่นเต้นสิ กับการทำบล็อกทราย ทำเป็นรูปอะไรคะปราสาทเหรอ
ใช่ค่ะ
ปราสาทของเอลซ่าเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
เขาควมตรงไหนเนี่ย
ตรงนี้แหละข้างๆแม่เนี่ยแหละค่ะเออทำเป็นปราสาทของเอลซ่า เออ โอเคทุกคนวันนี้พี่พรีมเล่นบล็อกทรายก่อนนะคะพี่พรีมไปก่อนนะคะเอาพี่พรีมบ๊ายบายก่อนค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย